สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะ Have a good day สวัสดีวันดีๆค่ะ Morning ทุกคน มาตั้งโปรแกรมด้านดีกันนะลูก สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า พิมพ์บอกครูหน่อยลูก ใครรออยู่พิมพ์มาหน่อยเร็ว มาตั้งโปรแกรมด้านดีกันลูก อืม รอเพื่อนสักครู่หนึ่งนะลูกนะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เรามาพูดเรื่องราวดีๆกันดีกว่าวันนี้นะคะ รู้สึกถึงความโชคดีเนาะ ที่เราได้มีชีวิตอยู่ต่อ ได้มาเจอกัน ขอบคุณ สุขภาพร่างกายของเราที่สดชื่นเบิกบาน พร้อมรับพลังงานด้านดีตลอดเวลา ขอบคุณที่เราได้ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเนาะ ทำให้เรามีสุขภาพที่ยอดเยี่ยมทั้งภายในและภายนอกนะ ทั้งร่างกายและจิตใจ ขอบคุณเรื่องราวข่าวดีมากมายที่เข้ามาหาเราตลอดเวลา ขอบคุณการใฝ่รู้ใฝ่เรียนของเราที่เราไม่หยุดพัฒนา นำพาตัวเอง ทำตัวเอง ให้เป็นคนที่พัฒนาได้ และสร้างสิ่งดีงามมากมายให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ ที่ส่งเสริมสนับสนุนรักและดูเราแลเราเป็นอย่างดีนะ ขอบคุณอุปกรณ์เครื่องใช้ทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้เรา ดุจเจ้าหญิงเลย ขอบคุณทุกโซเชียลมีเดียที่นำพาความรู้ชั้นดี ส่งให้เรา เดลิเวอรี่ ถึงบ้านเลย แถมยังสนับสนุนทุกสิ่งที่เราทำให้สำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆด้วย ขอบคุณผู้คนมากมายที่เราได้พบเจอ เราเจอแต่คนดีมีศีลธรรม ที่พร้อมสนับสนุนส่งเสริมกันและกันด้วยดีตลอดมา ขอบคุณครอบครัวของเราที่น่ารัก เสียงหัวเราะรอยยิ้ม ความสุขมันฟุ้งขจรกระจายไปทั่วในครอบครัวของเรา ขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ที่ต่างรักส่งเสริมสนับสนุนเรา ไม่ว่าเราจะทำสิ่งไหนก็ตาม ล้วนได้รับการสนับสนุนอยู่ตลอดเวลา ขอบคุณอากาศที่ดีที่สุดที่หมุนรอบตัวเราเป็นอย่างดี ขอบคุณสุขภาพของเราที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอบคุณอวัยวะทั้ง สามสิบสอง ประการของเรา ที่ทำหน้าที่ดุจดั่งพระเจ้าในร่างมนุษย์ ทุกอนูเซลล์ของเรา แข็งแกร่ง แข็งแรงเหลือเกิน ขอบคุณเวลาดีๆที่เราใช้อย่างคุ้มค่า ในการสร้างคุณค่าดีๆให้กับตัวเราและผู้คนมากมายมหาศาล ขอบคุณทุกคำอวยพรจากทุกสรรพสิ่ง ที่ส่งเสริมสนับสนุนเราให้เราสำเร็จง่ายๆสบายๆในทุกๆอย่าง เรามักจะได้สิ่งที่เร็วกว่าที่ขอ และมากกว่าที่คิดเสมอ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คอยให้กำลังใจส่งเรื่องราวข่าวดี สิ่งดีงาม มาให้กับฉันทุกวินาที เรื่องราวข่าวดีในทุกๆอย่างของชีวิตเรา เรารู้สึกอิ่มเต็มมีความสุข และส่งต่อสิ่งดีงามให้กับผู้คนมากมาย ขอบคุณความคิดของเราที่เป็นความคิดด้านดี ตีบวกทุกสถานการณ์ บวกขาดทะยานฟ้า สมองเราจดจำได้เฉพาะสิ่งดีงามเท่านั้น เรื่องไม่ดีถูกลบไปหมดสิ้น ขอบคุณอดีตที่ส่งเสริมฉัน ให้ฉันได้เปลี่ยนแปลงชีวิต พัฒนาชีวิต เรียนรู้ชีวิต จนฉันสามารถลุกขึ้นมาและเดินไปต่อได้เสมอ ขอบคุณปัจจุบันที่ฉันทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมและทรงพลังในทุกๆวินาที ขอบคุณทุกสรรพสิ่งจากหัวใจ ไม่ว่าจะกล่าวคำพูดใดล้วนออกมาจากหัวใจ ความสุขความปรารถนาดี ของตัวเรา และเรารับรู้ถึงพลังแห่งจักรวาลที่ส่งมอบให้เราตลอดเวลา มีความสุขค่ะ ที่เราได้เจอกัน มีความสุขค่ะ ที่เราได้พากันไปสู่สิ่งดีงาม มีความสุขค่ะ ที่จากวันนี้เป็นต้นไป ลูกศิษย์ของครูทุกคนจะเปลี่ยนแปลงชีวิตกันอย่างอัศจรรย์ใจ มีความสุขค่ะ ถึงแม้ว่าครูจะต้องล่วงลับดับสูญไปจากโลกใบนี้ แต่ครูรู้ในดวงจิตอย่างชัดเจนว่าเราได้สร้างคุณค่าและสิ่งดีงามไว้ให้กับโลกใบนี้มากมาย คลิปของเราทุกคลิปจะถูกเผยแพร่อย่างต่อเนื่องไปทั่วโลก เรารู้เสมอว่าเราคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เรากำลังสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ของโลก เรากำลังส่งมอบชีวิตที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้คนมากมาย และเราไม่หยุดพัฒนาที่จะเปลี่ยนแปลงและสร้างผลลัพธ์ตัวเรา เพื่อช่วยเหลือผู้คน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเจอครูสิตานะคะ การเงินเป็นเรื่องที่ดึงดูดง่ายมากนะคะ ถ้าเราไม่โลภ แต่เราเปลี่ยนจากความโลภเป็นความเชื่อใจว่าเราคู่ควรกับทุกสิ่งจริงๆ เราเช็คตัวเองแล้วว่าเราบวกขาจริงๆ ไม่ว่าเงินจำนวนเท่าไหร่ก็ถูกดึงดูดมาหาเราอย่างง่ายๆสบายๆ และถ้าเราซื่อสัตย์จริงๆ ทุกสิ่งที่เราปรารถนาเราจะดึงดูดมาง่ายค่ะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น ซื่อสัตย์ต่อประเทศ ซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้ วันนี้ครูมาเจาะจงเรื่องความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็พลังแห่งการขอบคุณ ครูนำเราขอบคุณไปแล้วนะคะ แล้วครูก็อยากทบทวนเรื่องความซื่อสัตย์กับพวกเรานิดนึง คำว่าซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่การเงินนะฮะ คำว่าซื่อสัตย์สำหรับครูคือความซื่อสัตย์จริงๆในทุกๆด้านของชีวิตเรานะคะ วันนี้บางคนนะหวังดีกับเพื่อน สมมตินะฮะ คุณจ่ายเงินค่าคอร์ส คอร์สเรียนมันมีคอร์สฟรีกับคอร์สจ่ายเงินใช่ไหมคะ คุณมีความรู้สึกโอ๊ยปรารถนาดีกับคนมากเลย เขาอยากลงเรียนแต่คุณบอกไม่ต้องลงเรียนหรอกเดี๋ยวคุณเอารหัสคุณให้ไปเรียนหรือเดี๋ยวคุณก๊อปปี้มาให้ไปเรียนอันเนี้ยเรียกว่าไม่ซื่อสัตย์นะฮะ เข้าใจความหมายไหมเพราะคอร์สเนี้ยเป็นคอร์สจ่ายเงินเรียน เราซื่อสัตย์กับตัวเราเพราะเราจ่ายเงินเรียน แล้วเราลงไปเรียนแต่เรากำลังทำร้ายให้คนอื่นไม่ซื่อสัตย์ฮะด้วยการหยิบยื่นสิ่งที่ เขาไม่ได้แลกมาทุกอย่างนั้นนักเรียนวันนี้มันต้องมีความอดทนและแลกมาค่ะเขาถึงจะรู้สึกว่ามันคุ้มค่านักเรียนเห็นไหมคะว่าคอร์สฟรีครูสอนเนื้อหาเทพมากค่ะถ้าคุณทำไม่มีหรอกค่ะที่คุณจะเรียนคอร์สครูไม่ได้ จริงไหม อืมแต่วันนี้ความซื่อสัตย์มันบกพร่องไปหรือเปล่าแม้แต่เรื่องนี้ ครูถึงขนาดจะต้องห้ามด้วยซ้ำว่าเอออย่าอัดคลิปนะแล้วส่งต่อให้กับผู้คน หรือเราจะอัดคลิปไว้ดูเองก็ไม่ควร กี่ครั้งแล้วคะที่การฟังคุณบกพร่องเพราะคุณคิดว่าเดี๋ยวกลับมาย้อนเรียนก็ได้เดี๋ยวกลับมาอัดเดี๋ยวอัดไว้แล้วค่อยดูก็ได้กี่ครั้งแล้วคะที่คุณต้อง สูญเสียพลังแห่งการฟังในหูทิพย์ของคุณ คุณรู้ไหมคะว่าพระอานนท์ ในสมัยพุทธกาลนะคะ ในสมัยพุทธกาลไม่มีเครื่องอัดเสียงไม่มีเครื่องบันทึกวิดีโอนะคะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ของพระพุทธเจ้า พระอานนท์เป็นผู้จดจำ และนำมาถ่ายทอดเป็นพระไตรปิฎกจนทุกวันนี้ อย่าดูถูกศักยภาพความจำของมนุษย์นะฮะ คุณเต็มใจที่จะใช้ด้านดีหรือเปล่าบางครั้งเราใช้โซเชียลแต่เราใช้ ไม่ถูกหลักนะฮะไม่ถูกความถูกต้องนะฮะถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจ เรื่องนี้ครูเห็นบ่อยมากนะฮะและรู้สึกเลยว่าเออ นั่นมันก็เป็นความซื่อสัตย์รูปแบบหนึ่งนะเขาไม่มาเรียน ทำไมเราต้อง ก๊อปปี้ข้อความไปให้เขาเรียนด้วย คนอยากจะประสบความสำเร็จเขาจะกระตือรือร้นเองค่ะต่อให้เขาเรียนย้อนหลังเขาก็จะอ่านทุกบรรทัดทำทุกประโยค แต่คนที่ไม่ใช่ก็ไม่ใช่อยู่ดี วันนี้ฮะแค่เรื่องเล็กน้อยเรายังซื่อสัตย์ไม่ได้แล้วเรื่องใหญ่ๆมันจะสำเร็จได้ไง ทันที่ครูพูดไหม ครูเห็นหลายคนฮะคิดว่าตัวเองเป็นคนดีค่ะแต่คุณกำลังหยิบยื่น และทำร้ายคนโดยไม่รู้ตัวค่ะ คุณกำลังทำให้เขา เกิดความไม่ซื่อสัตย์เกิดความโลภเกิดความ ที่ทำผิดพลาดในชีวิต โดยที่คุณ ไม่รู้เลยว่านั่นมันคือน้ำผึ้งอาบยาพิษนะฮะ เราต้องตื่นสักทีนะคะกับการส่ง เรื่องราว ที่เราคิดว่ามันหวังดีแต่เราไม่ได้เทียบว่านั่นคือถูกต้องหรือถูกใจให้กับผู้คน ความซื่อสัตย์ในที่นี้ไม่ได้รวมถึงแค่เรื่องนี้นะคะ เรื่องบางเรื่องยกตัวอย่างเช่น เรื่องของการใส่ร้ายป้ายสี นี่ก็ถือว่าเป็นการซื่อสัตย์นะคะ ถ้าคุณไม่รู้จริงๆของจริงๆ คุณไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นจริงๆ คุณไม่ควรจะพูดใดๆทั้งสิ้น นี่ก็คือความซื่อสัตย์ต่อผู้อื่นเหมือนกัน คุณรู้ได้ไงว่าเขาทำอย่างนั้นจริง อืม คุณรู้ได้อย่างไร คุณอยู่ในเหตุการณ์กับเขาหรือเปล่า หลายครั้งค่ะ ที่เราเองผิดพลาดนะฮะ และไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ว่านั่นคือสิ่งที่มันไม่ซื่อสัตย์นะฮะ ต่อผู้อื่น ซื่อสัตย์ต่อประเทศของเราฮะ ซื่อสัตย์ต่อประเทศของเรา เราทำอะไรได้บ้าง เออ เราไปซื้อของ มันมีบิลค่าแวต เราจ่ายภาษีภาษีอยู่แล้วค่ะ เรามีหน้าที่ต้องจ่ายภาษี เราก็จ่ายไปฮะ ใครเขาจะไปทำอะไรไม่สนใจฮะ แต่เรารู้อย่างเดียวว่า เออ เราจ่ายภาษีอะ เออ เราช่วยชาติ เราช่วยประเทศของเรา ไม่ต้องคิดถึงคนฮะ คิดถึงประเทศฮะ ครูนะคะ มีความที่อยากจะบอกพวกเราทุกคนว่าครูเองจบแค่มหกค่ะ ครูอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องบัญชี ไม่ได้เก่งเรื่องระบบ ครูรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ครูบอกทางพี่เพร์ลตลอดว่า เออ ให้ครูจ่ายเท่าไหร่ครูก็จ่ายนะ ครูไม่รู้เรื่องนะ ทำมาเลยว่าเท่าไหร่ครูก็จ่ายหมดนะคะ เพราะครู ครูอยากจ่ายภาษีนะคะ ให้กับประเทศนะคะ ไม่ว่าเท่าไหร่ ถ้าเราคิดว่าเรามีปัญญา นั่นหมายความว่าเราเหลือเฟือ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันต้องหาวิธีที่จะจ่ายภาษีน้อยที่สุด ในหัวใจของเราเราก็รู้อยู่ดีค่ะว่าเรากำลังทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ ไม่เป็นไรนะ ที่ผ่านมา ผิดแล้วเรียนรู้แก้ไขแล้วไปต่อ ผิดแล้วอย่าผิดซ้ำซากค่ะ เราลองคิดสิคะว่าถ้าเรามีเงินมากมายเหลือเฟือจริงๆ เราจะกล้าจ่ายภาษีไหมฮะ เออ คนธรรมดามักจะกลัวการจ่ายภาษี ชีวิตเลยพัฒนาไม่ได้ ชีวิตเลยร่ำรวยกว่านี้ไม่ได้ เพราะกลัวจะจ่ายภาษีเยอะ เออ ทำไมไม่คิดว่า เออ ถ้ากูจ่ายภาษีได้เยอะก็แปลว่ากูรวยไง อืม ภาษีเขาไม่ได้เอาเราจนหมดตัวนะฮะ คุณก็เปิดรูปแบบบริษัทก็จ่ายภาษีกันไป หักค่าใช้จ่ายหักอะไรก็ว่ากันไป มันก็มีค่าใช้จ่ายที่จะหักได้เยอะแยะนะฮะ นี่คือความซื่อสัตย์นะ ต่อโลกใบนี้นะฮะ เอ้ย ของประเทศนะฮะ ความซื่อสัตย์ต่อโลกใบนี้คุณทำอะไรได้บ้างล่ะ เออ อย่างครูอยู่บ้านเนี่ยนะฮะ ครูก็อยู่กันแค่สองคน สี่คน ห้าคน หกคน เจ็ดคน ก็แล้วแต่นะคะ ช่วงไหนลูกไปอยู่กับพ่อเขา ลูกมาอยู่กับครู เอ่อคนมาบ้านเยอะ ช่วงไหนที่ไม่มีคนอยู่ครูก็ซื่อสัตย์ต่อโลกค่ะ อ่ะปิดไฟ เราไม่ได้ใช้กับปิดไฟ ปิดแอร์อ่ะไม่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน ซื่อสัตย์ต่อโลกค่ะ โลกนี้อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งเหลือเฟือเหลือเกิน สนับสนุนเราทุกๆอย่างเลย เราคืนคุณกับโลกใบนี้ฮะ เออ ถามตัวเองวันนี้เราทำอะไรเพื่อโลกหรือยัง วันนี้เราขอบคุณโลกใบนี้หรือยังที่ส่งความมั่งคั่งให้กับเรา เดี๋ยวเช้ามาหงุดหงิดหัวเสียกูเบื่อ กูเบื่อฟ้า กูเบื่อดินแม่งทำร้ายโทษกูจัง <laughs> เนี่ย เห็นไหม เออ เห็นขยะเก็บไปเถอะลูก เห็นขยะมาหล่นที่พื้นเก็บไป มือล้างได้นะ มือเปื้อนก็ล้างได้ ใจเปื้อนเนี่ย มันก็ล้างได้เหมือนกัน แต่จะล้างหรือเปล่าแค่นั้นเอง ดังนั้นวันนี้ถามตัวเรานะฮะ ว่าวันนี้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตแล้วก็มีสีซื่อสัตย์จริงๆหรือเปล่า ถ้าเรามีสีซื่อสัตย์ได้เราทำอะไรก็สำเร็จง่ายฮะ ดังนั้นครูก็เป็นแค่ป้ายบอกทางค่ะ เราจะเชื่อหรือเปล่า มันก็เรื่องของเรานะฮะ มันก็เรื่องของเรานะฮะ เราจะทำตามหรือเปล่า มันก็ชีวิตเราฮะ ไม่ใช่ชีวิตครู ดังนั้นถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะคะ ในสิ่งที่ครูพร่ำสอนมาตลอดเวลา ครูจะไม่ยอมนะคะ ถ้าคนที่อยู่รอบตัวครูจะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ ครูจะไม่เก็บไว้นะฮะ เพราะครูรู้สึกว่าคนไม่ซื่อสัตย์แม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ จะนำพาไปซึ่งความไม่ซื่อสัตย์ระยะยาวนะฮะ ดังนั้นถ้าคุณมีความซื่อสัตย์และเป็นคนดีนะคะ คุณคู่ควรที่จะได้มาเจอครูสิตาแล้วมาสร้างชีวิตใหม่ด้วยกัน ถ้าคุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากพอคุณจะไม่ทำลายตัวเองค่ะ แล้วคุณจะรู้ผิดชอบชั่วดี คุณซื่อสัตย์ต่อตัวเองมากพอ คุณจะนอนเร็วตื่นเช้า เพราะคุณรู้ว่าพลังงานของคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณฮะ ไม่มีใครลุกขึ้นมาสร้างพลังงานของคุณได้ คุณนอนดึก คุณจะมีแรงไปทำอะไรอ่ะ หมดแรงฮะ ทรยศตัวเอง ร่างกายวันหนึ่งเขาก็จะทรยศเรา หาเงินได้ก็เป็นมะเร็งฮะ นั่นคือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะฮะ ทำร้ายตัวเอง ไม่รักตัวเอง ครูเชื่อว่าเราจะเข้าใจนะคะ และดำรงสีซื่อสัตย์ไว้นะฮะ คนไม่เห็นไม่เป็นไรลูก ฟ้าดินรับรู้ ต่อให้คนทั้งโลกว่าเรา แต่เรารู้ว่าเราทำผิดชอบชั่วดี เราเจริญได้ฮะ ไป นั่งสมาธิกันค่ะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ขอให้ลูกศิษย์ของครูทุกคนนะคะ เจริญสุขมั่งมีมั่งคั่งในทุกๆด้านตามแต่ที่เราปรารถนา ขอให้พวกเราทุกคนสำเร็จทางโลกเพื่อไปสำเร็จทางธรรมด้วยกันนะคะ ขอให้ผลบุญที่พวกเราได้ทำร่วมกันคุ้มครองพวกเราให้พบเจอแต่สิ่งดีงาม มิ่งมงคลต่างๆ ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้วแต่รัก ส่งเสริมสนับสนุนเรา ด้วยรักจากใจจากครูสิตาค่ะ